နကောပထုံမှာရှိတဲ့ PSC member ဝင်3လပြည့်ထားပြီးသူကအခုဆိုင်ကယ် accident ဖြစ်တဲ့အတွက်
ความมั่นคงนะพี่มันเป็นภัยความมั่นคงใครอยู่เบื้องหลังของคนพวกนี้
เน้นย้ำว่าใหญ่มากแก๊งนี้ใหญ่มากแทบครองประเทศแล้วครับ
โดนแล้วเด็ดปีกพม่ากร่างยกแก๊งแต่งตัวเลียนแบบเจ้าหน้าที่รัฐไทยพาซวย สู่อั้งยี่ซ่องโจร อึ้งเอี่ยวจีนเทาและตำรวจยศสูง จากกรณีค่ะที่ไม่กี่วันที่ผ่านมาในโลกโซเชียลได้มีการแชร์คลิปวิดีโอแรงงานต่างด้าวสัญชาติเมียนมากลุ่มหนึ่งค่ะมีการแต่งกายเลียนแบบเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของประเทศไทยและพบพฤติกรรมค่ะลักษณะกระทำการคล้ายบุคลากรของหน่วยงานราชการซึ่งผู้ก่อเหตุค่ะได้มีการแต่งชุดด้วยเสื้อกั๊กหน้าอกซ้ายค่ะมีอาร์มปักทองกิตติมศักดิ์ตามลงมาค่ะก็พบอาร์มสัญลักษณ์คล้ายการลอกเลียนแบบตราของเจ้าพนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตม.อกขวาค่ะก็พบว่าประดับอาร์มธงชาติไทยตามลงมาก็มีตัวเลขกำกับค่ะแล้วก็มีการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของแรงงานต่างด้าวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศไทยซึ่งก็สร้างความสงสัยค่ะให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยอย่างมากว่าแรงงานต่างด้าวเข้ามาประเทศไทยและมีสิทธิ์อะไรใส่เครื่องแบบลอกเลียนเจ้าหน้าที่รัฐไทยซึ่งพฤติกรรมดังกล่าวค่ะก็อาจจะสร้างความเข้าใจผิดได้เพราะขนาดคนไทยแท้ๆค่ะยังไม่กล้าที่จะแต่งเครื่องแบบลักษณะดังกล่าวอีกทั้งก็มีกฎระเบียบอยู่ด้วยโดยพบว่าผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งค่ะได้มีการโพสต์คลิปพร้อมกับมีการระบุว่าทำได้ไงใครอนุญาตเจ้าหน้าที่ควรตรวจสอบทำให้มีประชาชนคนไทยค่ะมีการเข้าไปแสดงความคิดเห็นไม่พอใจแรงงานต่างด้าวกลุ่มนี้เป็นจำนวนมากเช่นโอ้ยประเทศไทยมาถึงขั้นนี้แล้วหรอนี่ประเทศไทยหรือเราคือผู้อาศัยกันเนี่ยเขาจะครองบ้านครองเมืองเราหมดแล้วพร้อมกับมีการจี้ว่าตรวจสอบด่วนเลยครับไปกันใหญ่แล้วประเทศไทยเจ้าหน้าที่อย่านิ่งเฉยต่อมาค่ะทีมข่าว The Truth ก็สืบทราบว่าในคลิปดังกล่าวค่ะเป็นกลุ่มแรงงานพม่าและก็มีการอ้างตนค่ะว่าเป็นสื่อมีการใช้ชื่อในเพจ Facebook ชื่อว่า VCK Insight Police News โดยก็อ้างนะคะว่าเป็นหน่วยงานช่วยเหลือแรงงานและก็มีการใช้ตราสัญลักษณ์โลโก้ค่ะที่คล้ายกับโลโก้ตำรวจที่เป็นรูปพระแสงดาบเขนและก็โล่และก็มีการดัดแปลงเล็กน้อยอีกทั้งค่ะสืบทราบมาว่าทางประธานกลุ่มนี้นะคะเคยมีการให้สัมภาษณ์กับรายการทัวร์ลงว่าได้มีการลงทะเบียนเป็นสื่อของหอสมุดแห่งชาติซึ่งหอสมุดแห่งชาตินั้นอยู่ในสังกัดกระทรวงวัฒนธรรมโดยก็ทำให้คนสัมภาษณ์ค่ะถึงกับร้องฮะเลยทีเดียวซึ่งประธานกลุ่มค่ะก็ยังมีการยืนยันเช่นนั้นต่อมาเมื่อมีกระแสค่ะโจมตีกลุ่มดังกล่าวมากขึ้นปรากฏว่าหนึ่งในสมาชิกกลุ่มก็ได้มีการออกมาอัดคลิปชี้หน้าตอบโต้คนไทยพร้อมกับมีการข่มขู่ว่าจะฟ้องคนไทยอีกด้วยโดยพบว่าทางกลุ่ม VCK นั้นมีความเชื่อมโยงค่ะกับกลุ่ม RUK Gang ซึ่งก็เป็นแรปเปอร์ใต้ดินชื่อดังของประเทศเมียนมาซึ่งกลุ่มนี้ค่ะมีวีรกรรมไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นการออกมาร่วมกับกลุ่มแรงงานเมียนมาในการเรียกร้องต่างๆในประเทศไทย อาทิเหตุการณ์กลุ่มพม่าค่ะรวมตัวกันที่สวนหลวงร.9 ประท้วงเมื่อช่วงประมาณเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาก็ปรากฏสมาชิกของกลุ่ม RUK ค่ะในการประท้วงครั้งนี้ด้วยและหากคุณผู้ชมค่ะยังพอจำกันได้กับคดีแรงงานพม่าที่มีการออกมาอัดคลิปล่าสาวไทยและต่อมาค่ะก็ถูกจับส่งตัวกลับประเทศนั้นซึ่งแรงงานพม่าคนดังกล่าวนั้นก็เป็นสมาชิกของกลุ่ม RUK นี้ด้วยและก็มีแรงงานพม่าค่ะที่ก็เป็นกลุ่มที่ไม่ถูกกันเคยมีการออกมาแฉอ้างว่ากลุ่ม RUK และ VCK นั้นมีตำรวจไทยค่ะอยู่เบื้องหลังทำให้เหิมเกริมไม่เกรงกลัวล่าสุดค่ะกลุ่มประชาพักพิทักษ์สถาบันนำโดยนายทรงชัยเนียมหอมประธานกลุ่มพร้อมด้วยนายอัครวุฒิไกรศรีสมบัติหรือว่าเต้อาชีวะประธานกลุ่มอาชีวะราชภักดีได้มีการเดินทางค่ะเข้าแจ้งความร้องทุกข์ยื่นคำร้องให้กับตำรวจสอบสวนกลางลงพื้นที่ตรวจสอบบุคคลที่ปรากฏในเพจ VCK Insight Police News โดยมีการยื่นนะคะต่อพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางซึ่งหน้าห้องของผู้การจิรภพค่ะก็เป็นผู้มารับเรื่องนายทรงชัยเปิดเผยว่าจากนี้ขั้นตอนต่อไปผู้การก็จะดำเนินการสั่งว่าจะให้หน่วยงานไหนดำเนินการสอบซึ่งคาดว่าก็น่าจะเป็นหน่วยสืบกลางสังกัดกองบัญชาการสอบสวนกลางหลังจากที่ได้ข้อมูลและก็บอกว่าจะมีการเรียกให้ทางกลุ่มประชาพักเข้าให้การอีกครั้งในฐานะผู้ร้องทุกข์กล่าวโทษนายทรงชัยค่ะบอกอีกว่าที่นี่ประเทศไทยเรายินดีต้อนรับทุกชาติทุกประเทศเข้ามาทำงานพักผ่อนแต่เราไม่ยินดีให้เข้ามาตั้งแก๊งกระทำการใดที่กระทบกระเทือนต่อความมั่นคงของชาติไทยรวมถึงความปลอดภัยด้านสาธารณะต่อประชาชนสร้างความหวาดกลัวและก็สร้างความไม่เชื่อมั่นให้กับกระบวนการยุติธรรมไทยสำหรับกรณีแก๊งนี้นายทรงชัยค่ะบอกว่าจะทำอย่างดีที่สุดเพื่อเป็นการตัดวงจรอุบาทโดยประเด็นที่มีการแจ้งความร้องทุกข์ในครั้งนี้ค่ะก็คือประเด็นการเลียนแบบเครื่องแต่งกายและสัญลักษณ์เจ้าหน้าที่รัฐไทยและความผิดฐานอั้งยี่ซ่องโจรเข้าข่ายกระทำการเพื่อข่มขู่รีดไถด้วยและเบื้องต้นค่ะแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือได้ทราบข้อมูลเชิงลึกว่าแก๊ง RUK และ VCK มีจีนเทาอยู่เบื้องหลังมีตำรวจยศสูงเป็นแบ็คให้กลุ่มนี้ซึ่งขณะนี้ค่ะแหล่งข่าวแจ้งว่ามีรายชื่อตำรวจกลุ่มนี้แล้วกำลังดำเนินการสืบสวนสอบสวนหาข้อเท็จจริงจึงยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยข้อมูลนี้ได้เนื่องจากเกรงว่ากลุ่มตำรวจนี้จะไว้ตัวทันด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะก็มีการแจ้งว่าตอนนี้ต้องรอชุดสืบก่อนจึงจะสามารถให้ข้อมูลได้ซึ่งคุณผู้ชมคะหากเรื่องนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่มจีนเทาและกลุ่มตำรวจจริงเรื่องนี้ก็อาจจะบานปลายที่อาจจะทำให้รัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอาจจะต้องมีการลงมาดูเรื่องนี้ด้วยอย่างไม่อาจหลีกเลี่ยง